สวัสดีเช้าวันจันทร์ค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูอุ้มเช่นเคยนะคะ ในวันนี้คุณครูอุ้มจะพาเด็กๆมาทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ วันนี้จะเป็นกิจกรรมเคลื่อนไหวประกอบคำคล้องจอง ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรม เรามาเคลื่อนไหวพื้นฐานกันก่อนนะคะ เด็กๆพร้อมไหมคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ กติกาการเคลื่อนไหวพื้นฐานมีอยู่ว่าให้เด็กๆเคลื่อนไหวอย่างอิสระตามจังหวะที่คุณครูเคาะ ถ้าคุณครูเคาะ1ครั้ง ให้เด็กๆ 9 1 9 ถ้าคุณครูเคาะแบบนี้นะคะ ให้เด็กๆเดิน ช้าๆแบบนี้นะคะ แล้วถ้าคุณครูเคาะ รัวๆแบบนี้นะคะ ให้เด็กๆเดิน เคลื่อนไหว เด็กๆจะเคลื่อนไหวไปทางไหนก็ได้นะคะ รอบๆบริเวณ แต่เด็กๆต้องระวังอันตรายนะคะ ระวังที่จะชนสิ่งของ เด็กๆพร้อมที่จะทำกิจกรรมหรือยังคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูอุ้มจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมเคลื่อนไหวประกอบคำคล้องจอง ครูจะให้เด็กๆฟังคำคล้องจอง1รอบก่อนนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ จะมาทำท่าประกอบกันนะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ วิทยุทีวีทำไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ อีกมีจดหมาย โทรทัศน์ทั้งหลายช่วยคลายกังขา เด็กๆทำทันไหมคะ เหตุการณ์ทุกแห่ง รู้แจ้งใจนะ สื่อสารนั้นหนา เด็กๆชี้นิ้วแบบนี้นะคะ พูดพร้อมคุณครูนะคะ สื่อสารนั้นหนา ย่อโลกเราเอ้ย รอบต่อไปเราจะมาทำท่าประกอบช้าๆไปพร้อมกัน เด็กๆท่องไปตามคุณครู แล้วก็ทำท่าไปด้วยนะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ วิทยุทีวี อีกมีจดหมาย โทรทัศน์ทั้งหลาย ช่วยคลายกังขา เหตุการณ์ทุกแห่ง รู้แจ้งใจนา สื่อสารนั้นหนา ย่อโลกเราเอ่ยเด็กๆทำได้ไหมคะ เด็กๆอย่าลืมกลับไปฝึกท่องแล้วก็ทำท่าประกอบ ถ่ายคลิปแล้วก็ส่งมาทางไลน์ให้คุณครูดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้กิจกรรมก็จบลงแล้วค่ะเด็กๆ คุณครูอุ้มต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราเรียนในหน่วยการสื่อสารค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องความหมายของการสื่อสาร ก่อนที่เราจะไปรู้จักความหมายของการสื่อสารนะคะ วันนี้คุณครูทิฟฟี่มีคำคล้องจองมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ คำคล้องจองก็เป็นการสื่อสารอีกชนิดหนึ่งนะคะ เราไปฟังคำคล้องจองของคุณครูทิฟฟี่กันเลยค่ะ คำคล้องจองก๊อกก๊อกก๊อกเมื่อเด็กๆฟังคำคล้องจองเสร็จนะคะ เด็กๆอย่าลืมอัดคลิปท่องคำคล้องจอง แล้วก็ทำท่าทางประกอบมาฝากคุณครูด้วยนะคะ คำคล้องจองก๊อกก๊อกก๊อก ก๊อกก๊อกก๊อก เอ๊ะ เสียงใครเคาะประตู แอด รีบเปิดออกดู อ๋อ เจ้ากระต่ายหูยาว ก๊อกก๊อกก๊อก เอ๊ะ เสียงใครเคาะประตู แอด รีบเปิดออกดู อ๋อ เจ้าจระเข้ฟันยาว เราไปรู้จักความหมายของการสื่อสารกันเลยค่ะเด็กๆ การสื่อสารหมายถึงการส่งสื่อหรือข้อมูลไปยังผู้รับด้วยวิธีการที่หลากหลาย รูปแบบของการสื่อสารแบ่งออกเป็น2รูปแบบดังนี้ค่ะ รูปแบบที่1นะคะ การสื่อสารทางเดียว คือการส่งข้อมูลข่าวสาร หรือการให้ข้อมูล จากผู้ส่งไปยังผู้รับฝ่ายเดียวค่ะ เช่น การดูทีวี ส่งอีเมล ฟังเพลง การสื่อสารสองทาง การสื่อสารสองทางนะคะ ผู้รับสารอาจจะสามารถตอบโต้ตอบสนองผู้ส่งสารได้ในทันที การสื่อสารสองทาง ผู้ส่งสารกับผู้รับสารอาจจะอยู่ในสถานที่เดียวกัน หรืออยู่คนละสถานที่ก็ได้นะคะ เช่น การเรียนหนังสือ การโทรคุยโทรศัพท์ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ วันนี้เด็กๆก็ได้รู้จักความหมายของการสื่อสารไปแล้วนะคะ ในโลกของเรา นอกจากมนุษย์จะสามารถสื่อสารกันได้แล้ว สัตว์ก็สามารถสื่อสารได้เช่นกันนะคะ เด็กๆลองไปสังเกตสัตว์เลี้ยงที่บ้านดูค่ะว่า สัตว์เลี้ยงที่บ้านสื่อสารกับเรายังไง วันนี้คุณครูทิฟฟี่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ
กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์
โดยกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ของเราในวันนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆเลือกทำกิจกรรมที่เด็กๆชอบ วันละ1กิจกรรม และต้องเป็นกิจกรรมที่ไม่ซ้ำกับกิจกรรมเดิม ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปชมกันเลยค่ะ ว่ากิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ที่คุณครูนำมาฝากเด็กๆในสัปดาห์นี้ มีกิจกรรมอะไรบ้าง
กิจกรรมที่1 วัสดุอุปกรณ์ ใบกิจกรรมที่1 และสีเทียน ให้เด็กๆวาดภาพตามจินตนาการ โดยใช้สีเทียน และตกแต่ง ให้สวยงามนะคะ กิจกรรมที่2 วัสดุอุปกรณ์ ใบกิจกรรมที่2 สีเทียน กาว และกรรไกร ให้เด็กๆใช้สีเทียน ตกแต่งซองจดหมาย ให้สวยงาม หลังจากนั้นให้เด็กๆใช้กรรไกร ตัดตามรอยประ และให้ผู้ปกครอง ช่วยทากาว และนำมาประกอบกันให้เป็นซองจดหมายที่สมบูรณ์ กิจกรรมที่3 วัสดุอุปกรณ์ ใบกิจกรรมที่3 ใบกิจกรรมที่ 3.1 สีเทียน กาวและกรรไกร ให้เด็กๆใช้กรรไกร ตัดกระดาษสีที่อยู่ในใบกิจกรรมที่ 3.1 จากนั้นฉีกเป็นชิ้นเล็กๆ และใช้กาวค่อยๆทาลงบนกระดาษ และใช้เศษกระดาษสี ติดลงบน ใบกิจกรรมที่ 3 ให้เป็นวิทยุ จากนั้นใช้สีเทียนตกแต่งเพิ่มเติม ให้สวยงามนะคะ กิจกรรมที่ 4 วัสดุอุปกรณ์ ใบกิจกรรมที่ 4 กาว และกรรไกร ให้เด็กๆ หรือผู้ปกครอง ตัดกระดาษตามรอยประในใบกิจกรรมที่ 4 จากนั้นใช้กาวทาตามจุดในคลิปวิดีโอ และประกอบให้เป็นทีวีที่สมบูรณ์ ในกิจกรรมนี้เด็กๆไม่ต้องนำมาส่งที่โรงเรียน แต่ให้ผู้ปกครองถ่ายรูปเด็กๆ คู่กับสิ่งประดิษฐ์ และส่งให้คุณครูดูในไลน์นะคะ กิจกรรมที่ 5 วัสดุอุปกรณ์ ใบกิจกรรมที่ 5 ใบกิจกรรมที่ 5.1 สีเทียน กาว และกรรไกร ให้เด็กๆ หรือผู้ปกครอง ตัดกระดาษในใบกิจกรรมที่ 5.1 ตามรอยประ จากนั้นนำมาสานเหมือนในคลิปวิดีโอ และตกแต่งให้สวยงามนะคะ